เดี๋ยวเราจะตรวจวัด ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ปรับตัวเลขให้เป็น0ก่อนนะฮะ8 9วิธีการปรับก็จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็น0ตัวนี้อ้าวนี้ เริ่มนี้เป็น2แล้ว เดี๋ยวเราเอาบีบให้ลงตัวก่อน8 8 1 0ก็ได้ ให้8 8 8 5ก็ได้โอ้โหจับยากไหม90เลยดีกว่านะ90บีบให้มันลงตัว มันจะ85
190
88 89 90โอเค90เนี่ยเดี๋ยวเราปรับตรงนี้ให้เป็น0ก่อน ตัวนี้เป็น0นะ มันสูงไปไหม ถ้าอีกก๊อกหนึ่งมันจะเป็น0แล้วกันตัวนี้90เราทดสอบอีก100ลิตรก็เป็น190นะโอเค ตอนนี้เริ่มบีบไป จาก190นะจาก090นะเราก็จะเอาเป็นตัวเลข190ก็จะเป็นตัวเลข100ลิตร เดี๋ยวลองดูตอนครบ100นะฮะ ตอนนี้100ลิตรนะฮะตัวเลขมันจะต้องขึ้นที่190ตอนนี้เรา บีบตัวมาตรวัดน้ำมันตัวใหญ่ มาตรวัดน้ำมันตัวใหญ่ขึ้น100ลิตรตัวนี้ขึ้น96จุด เกือบ5นะฮะ2 3 4อะไรก็ประมาณนี้นะฮะก็เท่ากับว่ามันขาดไป ประมาณ3ลิตรกว่า96กว่า ก็3ลิตรกว่า อาจจะเป็น3ลิตรจุด5จุด6จุดอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า มันมีส่วนต่างอยู่ตอนนี้96กว่า ก็96เกือบจุด5สมมติว่า 96.5 เนี่ยมันก็จะขาดอยู่ 3.5 ลิตร ถ้าเกิดว่าเราบีบจ่ายน้ำมันไปให้ครบ100 ลิตรเนี่ย น้ำมันจะเกินไป 3.5 ลิตร เพราะว่ามาตรวัดน้ำมันตัวใหญ่มันขึ้น100 ลิตรแล้ว เราตั้งต้นที่ 090 สุดท้ายที่ 190 นะฮะ ก็ตอนนี้เราปรับตั้งแล้ว ตัวมาตรวัดน้ำมันตัวเล็กเนี่ย มันจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณ 3-4% ก็สูงกว่าที่กำหนดอยู่สักประมาณ 2-3% ก็เป็นค่าความคลาดเคลื่อนที่เราไปใช้งานส่วนตัวก็น่าจะ ยอมรับได้อยู่ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่ามันเกินเท่าไหร่ เราก็จะมาคำนวณตัด ลบยอดสต็อกน้ำมันได้สำหรับ ตัวทดสอบตัวนี้แค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นแล้วฮะขอบคุณครับ